Electronic Extreme ภูมิใจเสนอ สามก๊กไร้พ่าย ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ข้ายอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้ใครทรยศข้า
เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต
ไม่มีใครสามารถแย่งชิงอำนาจของข้าได้
คิดทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย
เทพอสูรสงครามอย่างข้าไม่เคยแพ้ใคร
โชคชะตานำพามาพบท่านพี่ลิโป้
พันธมิตรภูมิใจนำเสนอ
อะไรเหรอ
เกมสามก๊กที่ดีที่สุด
จริงดิ
สามก๊กไร้พ่าย
ต้องเล่นแล้ว ดาวน์โหลดเลย ต้องกดตรงนี้ ดาวน์โหลดตรงนี้ อย่างนี้ อย่างนี้